ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆ ไปกับเพื่อนเราอีแท็กอีแท็กอีแท็ก โอ้ย ฝั่งนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดนะครับผมป่าข้าวโพดยังไม่แก่ยังไม่แก่ เพชรบูรณ์ก็ ทำไร่ข้าวโพด ไร่มะขามครับผม อาชีพหลัก ไร่ข้าวโพดไร่มะขาม ไร่ถั่วปะปายครับผม แต่ว่าเพชรบูรณ์ปลูกได้ทุกอย่างครับผม เพราะว่าดินที่เพชรบูรณ์นี้อุดมสมบูรณ์ครับ สามารถปลูกพืชได้แก่ทุกอย่างนะครับ แต่นี่แก่แล้วข้าวโพดแก่แล้วครับผม ฝั่งนี้แก่แล้ว ใกล้จะเกี่ยวได้แล้วครับผม ใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้วโพดฝั่งนี้ แก่มากแล้ว ครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับผม ยามสายๆเกือบ3 โมงเช้าครับผม กับ ซูเซอร์นะครับผม นี่ครับซูเซอร์ <laughs> ซูเซอร์ <laughs> คนละขับผมเองครับผมคนละขับ <laughs> ไปไหนลงไปด้วยกันครับผม โอ้โห ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยเนาะอยู่เบรกอะไรเนาะ ได้เขาแบบพวกนี้เลย รถจะมาไว้วัด รถจะมาวะ นี่ลูกพี่นะครับพี่บัตรลูกพี่ สมัยก่อน <laughs> มือครับมือโปรนะครับเนี่ยขับรถไถเนี่ยสุดยอดมือโปรเนี่ย มือหนึ่งสเปิร์ครับผมในหมู่บ้านใครใครไม่รู้จักพี่บัตรนี่ ไถไร่เป่าข้าวโพด number one <laughs> สมัยก่อน
รถยังไม่มาแล้วกิน
เหรอ
เดี๋ยวก็มามาแล้ว
ครับ นี่ต้องเกี่ยวของพี่บัตรเสร็จ
เออ
ต้องเกี่ยวของพี่ใช่พี่ก่อนครับนี่เนี่ย
เนี่ยแค่นี้ เกี่ยวแค่ร่องนี้ครับไปหา
ผม เกี่ยวของพี่บัตรเสร็จก็จะไปเกี่ยวของลบ ก็คงไงอีกรอคิวอีก พักใหญ่ครับพักใหญ่
ไม่เก็ตเที่ยว
ครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงไป
ครับ
เป็นขนาดเลย
ใช่ใช่มันโดดครับโดดขึ้นโดดลงมันไม่ได้วิ่งอย่างเดียวพี่เนาะ
เป็นปลามะขาม
ครับ เป็นป่ามะขามด้วยเหรอ
เออ
โอ้ครับมันก็ยากเลยพี่ มันต้องเว้นนิดนะ ครับ
หมดเก็บหมดแล้ว
<laughs> เราเก็บข้าวโพดครับ เราเก็บข้าวโพด เก็บมา แซ่บบ่
แซ่บแซ่บนะ
เออ
วันเดียวเอง ไปถึงบ้านเลย เช้ามาก็ถึง
มา มา
มานะครับผม กินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวพี่สาว
กินข้าว กินข้าว
โอ้
แล้วมาวันไหน
นู่นวังหินบ้าน
มาก็มาได้ 3 มื้อเลย
เอามาจากวังหินก็เอาไปปล่อย
ตาหรือยายบ่สบายอะ
ตาบ่สบาย
ให้แกแล้ววะ
ครับ ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วครับ
ไปบ้านเราว่า แกไปหาหมอ
ไม่ เด็กมันเยอะไง มันเคยกัด เดี๋ยวมันยังไม่ทันกัดหรอก
กัดแล้วก็กัดนะ
มันกัดแต่มันห่างๆ กันแล้ว
มันก็สิย้ำๆ ครับ โอ้ย กับข้าวเป็นตาแซ่บจัง กินข้าวอิ่มแล้วมาหาสาวให้แม่แกงหน่อไม้
ขนาดตะลี่อะ เอ้ย เล่นอยู่กับมัน มันยัง
ไม่ได้กินโดนเลย
มันยังจะกัดอ่ะ เราไม่เอาเลย
หน่อไม้ให้เราทุบเอานะ
เออ แซ่บ
แซ่บ มันต้องแซ่บ ไม้ขี้
ไหว แดงนะ ไหว โอ้ เด็กน้อยเยอะ
กะวันที่ 11 ครับ
เออ กัดลูกหรือเสียตังค์อีก
เมียบ่ได้มา
นี่ครับ ผมก็ต้องมานั่งรอรถเกี่ยวตรงนี้ครับ ก็เกี่ยวในป่ามะขามเกี่ยวยากนิดนึงครับผม ครับผมก็ขอเกี่ยวอีกแปลงครับผม ขอบคุณมากครับ